ปุ๋ยสูตรเร่งโตและสร้างภูมิต้านทานให้กับพืช ปุ๋ยสูตรนี้จะส่งเสริมให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดี และสามารถสร้างภูมิต้านทานสร้างความแข็งแรงให้กับเซลล์ของพืชได้ดี วิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมน้ำซาวข้าวใส่ภาชนะในการหมักใส่กากน้ำตาลลงไปหนึ่งช้อน เพื่อที่จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์และก็ตัดปัญหาเรื่องของการบูดเน่าได้ด้วย ต่อไปให้เรามาเตรียมส่วนที่เป็นกล้วย ก่อนที่เราจะนำไปหมักเราจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็ก ๆ เพื่อที่จะง่ายต่อการย่อยสลาย หลังจากที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็นำมาใส่ในภาชนะหมักรวมกับน้ำซาวข้าวและกากน้ำตาล หลังจากที่เราใส่กล้วยเสร็จเรียบร้อย ให้เราทำการปิดฝาให้สนิทแล้วก็เขย่าให้กากน้ำตาลละลาย ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันให้ดี วิธีการเก็บรักษาเราควรเก็บไว้ในที่ร่มอากาศถ่ายเทได้ดี อย่าให้โดนแสงแดด หมักเป็นเวลา เจ็ด วันสามารถนำไปใช้งานได้นะครับ สามารถที่จะผสมกับน้ำเพื่อที่จะใช้ในการรดพืชผักต่างๆ ได้ ใช้กับพืชได้ทุกชนิดทุกช่วงอายุการเจริญเติบโต ซึ่งเราสามารถที่จะใช้งานได้ทุกวัน ปุ๋ยสูตรนี้ถือว่าเป็นปุ๋ยสูตรที่สามารถที่จะทำได้ง่าย แล้วก็ใช้กับพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ก็สามารถที่จะหาได้ง่ายช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการทำการเกษตรได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นแล้วนะครับเรายังสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อพืชและผู้ใช้งานเอง วิธีการทำปุ๋ยสูตรเร่งโตและสร้างภูมิต้านทานให้กับพืช สูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำปุ๋ยสูตรเร่งโตและสร้างภูมิต้านทานให้กับพืช ปุ๋ยสูตรเร่งโตและสร้างภูมิต้านทานให้กับพืชก็คือปุ๋ยที่เราทำขึ้นมาจากวัสดุเหลือใช้หรือวัสดุที่มีอยู่ใกล้ตัวนะครับซึ่งปุ๋ยสูตรนี้จะส่งเสริมให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดี และสามารถสร้างภูมิต้านทานสร้างความแข็งแรงให้กับเซลล์ของพืชได้ดี สำหรับอุปกรณ์ที่เราเตรียมมานะครับก็จะมีน้ำซาวข้าวหนึ่งลิตร ซึ่งน้ำซาวข้าวที่ใช้ควรที่จะเป็นน้ำซาวข้าวที่ทำใหม่กล้วยสุกงอม เราจะใช้หนึ่งลูก แล้วก็จะมีกากน้ำตาลหนึ่งช้อน วิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกให้เราเตรียมน้ำซาวข้าวใส่ภาชนะในการหมัก ใช้เป็นขวดพลาสติกตัวน้ำซาวข้าวจะมีประโยชน์หลายอย่างประกอบไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน ซี แล้วก็วิตามิน อี แล้วก็ยังมีแร่ธาตุที่ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช สามารถที่จะทำให้พืชมีความแข็งแรงต้านทานโรคและแมลงได้ดีด้วย หลังจากที่เราเตรียมน้ำซาวข้าวเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปให้เราใส่กากน้ำตาลลงไปหนึ่งช้อน เพื่อที่จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์และก็ตัดปัญหาเรื่องของการบูดเน่าได้ด้วย ต่อไปให้เรามาเตรียมส่วนที่เป็นกล้วย ซึ่งกล้วยก็จะมีส่วนประกอบของธาตุอาหารที่สำคัญอยู่ชนิดหนึ่งจะประกอบไปด้วยโพแทสเซียมที่มีปริมาณที่สูง พืชสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ในเรื่องของกระบวนการการกระตุ้นการสังเคราะห์แสงให้ทำได้มากขึ้น มันจึงช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้ดี แล้วก็สามารถที่จะทำให้พืชนำธาตุอาหารต่างๆไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ กล้วยที่ใช้นะครับจะเป็นสายพันธุ์อะไรก็ได้ ขอให้เป็นกล้วยสุกงอม ตัวนี้เราจะใช้เฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อ ก่อนที่เราจะนำไปหมักเราจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็ก ๆ เพื่อที่จะง่ายต่อการย่อยสลายหลังจากที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็นำมาใส่ในภาชนะหมักรวมกับน้ำซาวข้าวและกากน้ำตาล ใส่กล้วยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการปิดฝาให้สนิทแล้วก็เขย่าให้กากน้ำตาลละลาย ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันให้ดี หลังจากที่เราเขย่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนในการทำวิธีการเก็บรักษาเราควรเก็บไว้ในที่ร่มอากาศถ่ายเทได้ดี อย่าให้โดนแสงแดด เพราะว่าจุลินทรีย์ส่วนใหญ่แล้วจะทำงานได้ดีในช่วงที่ไม่โดนแสงแดด ซึ่งในช่วงระหว่างที่เราหมักเราไม่จำเป็นต้องเปิดฝา หลังจากนั้นเราก็หมักเป็นเวลา เจ็ด วันสามารถนำไปใช้งานได้นะครับ ถ้าเกิดใช้ไม่หมดเราก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้จนกว่าจะหมด นี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่พร้อมใช้งานแล้ว ลักษณะก็คือเขาจะเป็นสีค่อนข้างที่จะจางกว่า แล้วก็เราสังเกตภายนอกเนี่ยเราจะเห็นว่ากล้วยเนี่ยมีการย่อยสลายได้ดีแล้ว เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้แล้วกลิ่นเนี่ยเขาจะมีกลิ่นค่อนข้างที่จะหอม จะไม่มีกลิ่นเปรี้ยวเหมือนน้ำซาวข้าวทั่วไปสำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับ ปุ๋ยสูตรนี้เราสามารถที่จะผสมกับน้ำเพื่อที่จะใช้ในการลดพืชผักต่างๆ ได้ โดยการใช้ในอัตราส่วน ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ สิบ ลิตร ซึ่งเราสามารถที่จะใช้งานได้ทุกวัน ใช้กับพืชได้ทุกชนิด ทุกช่วงอายุการเจริญเติบโต ปุ๋ยสูตรนี้นะครับจะมีประโยชน์ในเรื่องของการบำรุงพืช การทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดี แล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับเซลล์ของพืช ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน ซี วิตามิน อี ที่ได้จากน้ำซาวข้าวเนี่ยเขาจะช่วยส่งเสริมให้เซลล์ของพืชมีความแข็งแรง สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการต้านทานโรคและแมลงได้ดี นอกจากนั้นแล้วนะครับเรายังอาศัยคุณสมบัติของโพแทสเซียมที่มีอยู่ในกล้วยสุกงอม ตัวนี้จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการส่งเสริมกระบวนการการสังเคราะห์แสงให้พืชเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้น สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ ปุ๋ยสูตรนี้ถือว่าเป็นปุ๋ยสูตรที่ใช้กับพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ก็สามารถที่จะหาได้ง่ายช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการทำการเกษตรได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นแล้วนะครับ เรายังสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อพืชและผู้ใช้งานเอง ถือว่าเป็นปุ๋ยบำรุงพืชอีกหนึ่งสูตรที่สามารถที่จะทำได้ง่าย และก็ใช้งานได้เร็ว ท่านที่สนใจก็สามารถนำไปทดลองทำและก็ใช้งานดูได้ วิธีการทำปุ๋ยสูตรเร่งโตและสร้างภูมิต้านทานให้กับพืชสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ